อภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ มะยังภันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ โดขังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุ ติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวา นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมานิมะยังภันเต ภัตตานิ สะปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ สะปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากันเกวะ มาตาปิตุ อาทินันจา ญาตกานังเปตานัง ทีฆารตัง หิตายะ กะทินัง อัฏฐารติ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งภัตตาหาร กับทั้งเครื่องบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ไทยทาน อันเป็นบริวารเหล่านี้ แด่พระสงฆ์ จงรับ ภัตตา หาร จตุปัจจัยไทยทาน ที่ข้าพเจ้าน้อมถวาย ในวันทอดกฐินทาน ในครั้งนี้ ขอพระสงฆ์จงรับ ได้โมทนากุศล ที่ข้าพเจ้าน้อมถวาย ในครั้งนี้เพื่อให้เป็นประโยชน์ เพื่อความสุขและความเจริญ แก่หมู่ข้าพเจ้าทั้งหลาย และญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย ที่มีชีวิตอยู่ก็ดี ล่วงลับไปแล้วก็ดี มีการส่วนร่วม งานมหากฐินสามัคคี ในครั้งนี้ หากท่านทั้งหลาย ที่มีการส่วนร่วมนี้ มีทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์ หากมีความสุขแล้ว ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ตลอดทั้งเจ้ากรรมและนายเวร สรรพสัตว์ทั้งหลายน้อยใหญ่ จงอนุโมทนา ในครั้งนี้ หากท่านทั้งหลาย ไม่ได้ทราบยานวิถีแล้ว ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอฝากข่าวสารนี้ แก่รุกขเทวดา ภูมิเทวดา อากาศเทวดา ได้มาร่วมอนุโมทนา ส่งกุศลในครั้งนี้ ให้แก่ญาติของข้าพเจ้า ดังกล่าวนี้ตลอดกาลนานเทอญ สาธุสาธุสาธุ
สาธุ
ครูบา ขอโอกาสครูบาอาจารย์ ญาติโยมพนมมือน้อมจิต จะสมมุติตนเป็นผู้แจกของสงฆ์ อาตมากล่าวจบขอให้เราท่านทั้งหลายสาธุการพร้อมกัน
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ยัคเคพันเตสังโฆชานาตุอายังปฐมภาโคเทรัสสะปาปุนาติ อวเสสาภาคาอัมหากังปาปุนันตุภิกขุจะสมเนราจะคหัตถาจะยถาสุขังปริภุญชันตุเอโสปนมภาโค เทรัสสะปาปุนาติอวเสสาภาคาอัมหากังปาปุนันตุภิก คูจะสมเนรจะกหัตถาจายะถาสุขังปริภุญชันตุเอโสปนมะภาโคเทระสะปาปุนาติ อวเสสาภาคาอัมหากังปาปุนันตุภิกขุจะสมเนรจะกหัตถาจะยะถาสุขังปริภุญชันตุ
สาธุ
สาธุ
ปุราปาริปูเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะจมิสตุสพเพปูเรนตุสังกปา จันโทปนารโสยธามณิโชติระโสยธา
สัพพีติโยวิวัช
วิวัญชันตุสัมภาโรโควินัสสตุ